เนื่องในวันสตรีสากลนะคะเราเลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ มาดูเรื่องของความเหลื่อมล้ำกับการเป็นสตรีกันนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าการเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยแท้จริงมันแสนลำบาก มันมีความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราต้องเสียเงินสินค้าบางอย่างมากกว่าผู้ชายนะคะ จริงๆมันมีเทรนด์ที่หลายๆคนเคยพูดมาแล้ว มันคือคำว่า pink tax นะคะ ซึ่งนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ คือสินค้าอย่างผ้าอนามัยค่ะคุณผู้ชมแม่ซึ่งเพื่อนๆคิดดูสิว่าเดือนเดือนหนึ่งเราต้องใช้ สามสิบห้า แผ่นประมาณนะ
เราเลยมีทางเลือกให้ทุกคนค่ะ อันนี้คือถ้วยอนามัยที่ใช้ซ้ำได้นะคะ มันใช้ซ้ำได้นะคะ และใช้งานได้ถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียว หนึ่ง เดือน เก้า บาทเองนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับผ้าอนามัยปกติเนี่ย หนึ่ง เดือนเราเสียตั้ง หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียว อันนี้แค่อย่างต่ำนะ แต่มันก็มีผ้าอนามัยแบบนี้นะคะ ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งแล้วก็ย่อยสลายได้ แต่มันก็แพงกว่าผ้าอนามัยปกติอยู่ดีค่ะ สุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นนะคะ กับการที่ต้องจ่ายค่าผ้าอนามัยเนี่ยเยอะมากๆต่อเดือน
ไม่ว่าใครจะใส่ผ้าอนามัยแบบไหน หรืออย่างน้อยก็มีการลดภาษีหรือสวัสดิการแจกผ้าอนามัยฟรีให้กับผู้หญิงค่ะ
ส่วนใครที่คิดว่าไม่ควรมีสวัสดิการรองรับ หรือไม่ควรลดราคาไม่ควรฟรี หยุดคิดเดี๋ยวนี้ ก็ไม่ได้มีใครอยากเป็นเมนปะธรรมชาติมันสร้างมา โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับเนี่ย คนที่มีรายได้น้อยก็เข้าไม่ถึงผ้าอนามัย ต้องใช้ผ้าใช้สำลีใช้ทิชชู่แทน ซึ่งมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพน้องๆของพวกเขานะทุกคน
สุดท้ายนี้ใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีสวีดัสวันสตรีสากลโลกค่ะ บาย